สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งรอบนะคะ อยู่กับ coachrapat นะคะรพัฒนามรรพัฒรพัฒนาอมรมงคลนะคะเพจภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ วันนี้ โค้ชมีภาษาเยอรมันระดับ อาร์ ไอ นะคะ มาแบ่งปันมาแชร์ข้อมูลกันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเรียนเดี๋ยวมาเรียนไปด้วยกันนะคะ แล้วใครที่แบบ เรียนอยู่แล้วเดี๋ยวก็มาฝึกไปได้นะคะ ก็ตอนนี้ที่ใครดูอยู่นะคะ ไม่ว่าจะดูจากตรงไหนนะคะ คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะว่าชื่ออะไรนะคะ ดูอยู่จากตรงไหนนะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ แล้วก็เคยเรียนภาษาเยอรมันหรือเปล่านะคะทำไมถึงสนใจหรือทำไมถึง มาติดตามกันมาแวะเวียนมาดูกันนะคะ ก็คอมเมนต์ได้นะทักทายได้เลยนะคะ โค้ชจะ จำได้นะคะ เพราะว่าโค้ชอ่านของทุกคนเลยนะคะ เอาละวันนี้นะคะ เป็น Deutsch Üben นะคะ แบบฝึกหัดภาษาเยอรมันระดับ อาร์ ไอ นะคะ เป็นไลฟ์ที่ สิบหก นะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ คุณสามารถที่จะทำตามไปได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะดู ไลฟ์นี้นะคะใน Facebook ภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ หรือว่าหรือว่าอยู่ดูในนะ ดูใน YouTube Channel coachrapat นะคะแหมลิ้นพันเลยนะคะ ตื่นเต้นนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะคะ อ่าภาพขึ้นหรือยัง ภาพขึ้นหรือยัง มีใครเรามีใครคอมเมนต์ทักทายแล้วมั้งไหมเนี่ย เรายังไม่เห็นข้อความนะคะ อ่า อ่า มีหนึ่งคนนะคะ สวัสดีคุณคณิษฐานะคะ จากเบรเมนด้วยนะคะ น่า น่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ คอมเมนต์นะ โค้ชจะได้รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนนะ โอเค เอาล่ะ วันนี้ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะคะ Schreiben Sie Sätze ให้คุณเขียนประโยคนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง มีคำว่า wir นะคะ แล้วก็มีคำว่า mitbringen มีคำว่า Alex มีคำว่า Blumen คุณจะเรียงประโยคที่หนึ่งนี้ยังไง นะคะ คุณจะเรียงประโยคที่หนึ่งนี้ยังไง คุณก็พิมพ์ข้อที่หนึ่งมาแล้วคุณเรียงประโยคมาเลย ตกลงกันก่อนนะ ถ้าใครตามเพจโค้ชมาจะรู้ว่าผิดถูกไม่เป็นไร ไม่ต้องเขิน คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์มาเลยนะ ข้อที่นี้ข้อที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ข้อที่สองมี ich นะคะ มีคำว่า heute มีคำว่า mitkommen มีคำว่า nichts นะคะ อ่า คอมเมนต์ได้เลย ใครที่ไม่เคยเรียน คุณอยากจะลองเรียนสนุกสนุกดูก็ได้นะ อ่า นี่คือสองข้อแรกค่ะ ทุกคนลองคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เราจะเรียงประโยคนี้นะคะ เขียนประโยคนี้ใหม่ยังไงคำกริยานะคะ อ่า ต้องเอาไปผันด้วยนะ ผันยังไงนะคะ mitbringen กับ mitkommen ผันยังไงนะคะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก ใครแบบเรียนเลยมาแล้วบอกโหโค้ชอันนี้ง่ายไปแล้วอ่ะ ง่ายแล้วก็ลองทำเป็นตัวอย่างค่ะ ลองทำโชว์คนที่เขาเพิ่งเคยเรียนหน่อยนะคะ อ่า แต่โค้ชรอนะคะ สักสิบ สิบห้าวินาที เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ มีอีกสองข้อ มีสี่ข้อนะคะ เสร็จสองข้อนี้เดี๋ยวมีไปต่ออีกสองข้อนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเฉลยด้วยนะ มีเฉลยมีคำกริยาให้ดูด้วยนะ แต่อย่าเพิ่งแอบไปดูนะ เอาละ ไปต่อที่ข้อสองนะคะ อ่าใครมาที่หลังแคปหน้าจอไว้แล้วพิมพ์ได้เลยนะคะ ข้อที่สามกับสี่นะคะ มีอีกสองข้อนะคะ ข้อที่สามที่สี่เนี่ย โจทย์บอกว่า Anna und Florian นะคะ Anna und Florian แล้วก็มีคำว่า für die Party เสร็จแล้วก็มีคำว่า was แล้วก็มีคำว่า einkaufen แล้วมีเครื่องหมายคำถามด้วย เขียนยังไงดีนะคะ Anna und Florian นะคะ für die Party was แล้วก็ einkaufen แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามด้วยเขียนยังไงดี นี่คือข้อสามนะคะ ส่วนข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็จะมีคำว่า der Film ค่ะ มีคำว่า anfangen มีคำว่า um zwanzig Uhr dreißig นะคะ Minuten หน้าแบบนี้ค่ะ เรียงประโยคนี้ยังไงดีอ่าข้อสามกับข้อสี่นะคะ เรียงยังไงดี รอทุกคนเรียงค่ะ คุณสามารถเอามือถือถ่ายหน้าจอก่อน แล้วก็ค่อยพิมพ์มาได้นะ โค้ชจะรอนะคะ เชื่อมั่นว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเรียนด้วยกัน แต่ก็อาจจะอยากลองนะ อาจจะอยากลองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมีเฉลยนะละเอียดเลยนะคะ ระหว่างที่รอหลายๆคนคอมเมนต์มานะคะ ก็แนะนำนิดนึงนะคะ ใครนะคะที่ตอนนี้นะคะ ติดตามภาษาเยอรมันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอออยากจะลองเรียนภาษาเยอรมันแบบจริงจังนะ อยากจะเรียนแบบจริงจังเลย อยากจะลองแบบเรียนคอร์สแบบภาษาเยอรมันระดับ อาร์ ไอ ระดับ อาร์ วาย นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ช่องทางแรกก็คือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท สองสามหก เอ็กซ์ เอส โอ แซด อาร์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท สองสามหก เอ็กซ์ เอส โอ แซด อาร์ นะคะ หรือช่องทางที่สองก็คือ ข้อความแฟนเพจนี่แหละค่ะ ของภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้สำหรับใครที่อยากจะเรียนจริงจังนะ มีหลายคนเคยสอบถามเข้ามาค่ะ แต่ว่าลังเลนะคะ อยากจะได้คนที่แบบคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเรียนจริงๆ คุณจะลุยไปด้วยกันจริงๆ คุณรู้สึกแล้วว่า ฉันทนไม่ไหวแล้วกับความรู้ภาษาเยอรมันที่มันน้อยเหลือเกิน ฉันอยากจะมากขึ้น ฉันอยากจะทำให้มันชัดเจนขึ้น อยากอยากจะเข้าใจมากขึ้น ใครที่พร้อมที่แบบจะจริงจัง พร้อมที่จะลุยด้วยกันนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะ เราเต็มที่กันอยู่แล้วนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ทั้งช่องทางนี้นะคะทั้ง ไลน์ แอด แล้วก็แฟนเพจข้อความนะคะ อยากให้คนแบบคุณพร้อมที่แบบจะมาลุยไปด้วยกันจริงๆนะคะ แล้วก็จะได้เรียนนะคะ เพราะบางคนมีมีสอบถามเข้ามาหลายคน แต่ว่าบางคนลังเลยังไม่เริ่มนะคะ บางคนติดงานติดอะไรนะคะ คอร์สมันเป็นลักษณะของวิดีโออยู่แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องการทำงานนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบติดต่อกับโค้ชส่วนตัวได้ด้วยนะคะ เพราะว่าโค้ชตรวจงานเองทุกคนนะคะ ก็สามารถที่จะทักมาด้วยได้เลยนะ มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ เอาล่ะ กลับมาที่โจทย์นะคะ เอาล่ะ ได้หรือยังคะสองข้อนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ นี่คือข้อที่หนึ่งค่ะ กับสองนะคะ เราเรียงประโยคนี้ยังไงนะคะ อ่า เอานะคะ เราจะไปเฉลยแล้วนะคะ นี่ข้อที่หนึ่งนะคะหนึ่งกับสองนะคะ ทวนกันอีกนิดนึงนะคะ เผื่อยังไม่มีคอมเมนต์นะคะ เผื่อใครยังไม่คอมเมนต์นะคะ ต่อไปสามกับสี่ค่ะ เอาละโค้ชจะไปเฉลยในส่วนของที่เป็นสองข้อแรกก่อนนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่ง wir นะคะ wir พวกเรานะคะ mitbringen นำมาด้วย Alex คือชื่อคนนะคะ แล้วก็ Blumen ดอกไม้นะคะ นี่คือโจทย์นะคะ ข้อที่หนึ่งทีนี้โค้ชก็เผื่อนะคะ เผื่อใครที่เห็นคำว่ากริยา mitbringen แล้วผันไม่ถูกนะคะ อธิบายข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ ทุกคนคิดตามนะ wir พวกเรานะ mitbringen นำมาด้วย Alex ก็เป็นชื่อคนแล้วก็ Blumen ใช่ไหม ทีนี้ mitbringen เป็น trennbar Verben นะคะ เป็นกริยาแยกร่าง ถ้าคุณนึกไม่ออกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโค้ชเสกให้ดูอ่าทุกคนดูทางซ้ายก่อน เห็นทางซ้ายไหม นี่คือ mitbringen เห็นไหมคะ mitbringen เราก็จะผันตามอย่างนี้นะคะ ich bringe mit เห็นไหมคะ mit จะไว้ท้าย เราจะผันตัว bringen ผันปกติตามกฎเลย เห็นไหมคะ ich เติม a du เติม st er sie เติม t wir เติมเอ่อ wir เติม an ihr เติม t sie sie เติม an นะคะ แล้วก็เป็น mit ไว้ท้าย เห็นไหมคะ อ่ะ เห็นไหม ชัดเจนไหมคะ ระดับ mitbringen แต่เมื่อกี้ถ้าเราย้อนกลับมาดูที่โจทย์ก็คือประธานเป็น wir ถูกไหม ประธานเป็น wir เพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นว่าพอประธานเป็น wir โค้ชพยายามจะทำให้ทุกคนเข้าใจละเอียดนะ คอร์สของโค้ชก็จะทำละเอียดแบบนี้เลยนะ wir เห็นไหม wir เห็นไหม wir แล้ว mitbringen ใช่ไหมคะ wir ถูกไหมก็เป็นอะไร bringen ถูกไหมคะ แล้วก็ตามด้วย Alex Blumen mit เห็นไหมคะ พวกเราเอาดอกไม้มาให้ Alex wir bringen Alex Blumen mit เห็นไหมคะ อืม อ่า แบบนี้นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ bringen แล้วก็ mit อย่างนี้นะคะ นี่อันแรกนะ ผันให้ถูกเนาะ ต่อไป ต่อไป เราจะไปต่อที่ข้อที่สอง ข้อที่สองคือ ich heute mitkommen nicht นะคะ ich ก็ฉันถูกไหม heute ตัวที่สองก็คือวันนี้ mitkommen มาด้วยนะคะ nicht ก็คือไม่ ทีนี้ข้อที่สองกริยาคือคำว่าอะไร กริยาคือคำว่า mitkommen นะมาด้วย ถ้าคุณลืมคำว่า mitkommen เราก็จะเสกให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ อ่า โค้ชปิดตรงนี้ก่อน อ่า ทุกคนดูฝั่งขวานะคะ เห็นไหม เห็น mitkommen ไหม mitkommen อ่า เห็นไหมคะ mitkommen นะคะ จะ mit ไว้ท้าย แล้วก็ผัน kommen ปกตินะคะ ich komme du kommst er sie kommt wir kommen ihr kommt sie sie kommen ตามกฎปกติเลย เมื่อกี้คุณจำได้ไหม ประธานเป็นอะไร ich ถูกปะ ich ฉัน มันก็ต้องใช้เป็น komme mit ใช่ไหม ทีนี้โค้ชก็จะย้อนกลับมาให้ทุกคนดู อ่า พร้อมแล้วนะ ไปแล้วนะ ทันนะ ทันนะ ทันไหมคะ กลัวจะพูดเร็วไป ดูที่ประธาน ich นะคะ ich komme mit แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ขยับก่อนนิดนึง อ่า เจอไหมคะ ข้อสองเห็นไหมคะเฉลย ich komme heute nicht mit ich komme heute nicht mit ก็คือ เอ้ย ฉันน่ะไม่ได้ไปด้วยนะ วันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ich komme heute nicht แล้วก็ mit นี่ โอเค นี่แหละค่ะ สองข้อแรก ยินดีด้วยกับคนที่ตอบถูก ส่วนใครที่ตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราลุยกันใหม่ข้อต่อไป คุณยังมีโอกาสนั้นอยู่นะคะ ต่อไปต่อไปนะคะ ข้อ สาม ค่ะ มาดูข้อ สาม นะคะ โจทย์คืออะไรคะ อันนา und โฟเรียนนะคะ ตรงนี้มีประธาน สอง คน อันนาแล้วก็โฟเรียนนะคะ แล้วก็ für die Party สำหรับงานปาร์ตี้ was ก็คือตัวที่ สาม คืออะไร einkaufen ก็คือซื้อของนะคะ แล้วก็ question mark ตรงนี้ก็เป็นประโยคคำถามอยู่แล้วนะคะ เวลาเรียงประโยคคำถามนะคะ อย่างนี้เราก็เอา was ขึ้นก่อน was นะคะ แล้วก็อะไร kaufen Anna und Florian für die Party ein was นะคะ kaufen Anna und Florian für die Party ein แปลว่าอะไรที่อันนาและโฟเรียนซื้อนะคะสำหรับการไปงานปาร์ตี้นะคะ einkaufen ซื้อของทีนี้ปัญหาคือคำว่า einkaufen ถูกไหม einkaufen ถ้าคุณยังไม่เข้าใจคำว่า einkaufen คุณก็มาดูก่อนว่ามันผันยังไงอ่ะอ่ะคุณก็มาดูก่อนว่ามันผันยังไง เห็นไหมซ้ายมือของโค้ชถ้าคุณถือหน้าจอมือถืออยู่ก็คือซ้ายมือของคุณ แต่ว่าขวามือของโค้ชพูดผิด นี่คือ einkaufen นะคะ เห็นไหมคะ einkaufen ซื้อของเราผันปกติเลยค่ะ ich kaufe ein du kaufst ein er sie ก็ kauft wir kaufen ihr kauft sie sie kaufen ein แบบนี้ ทีนี้คุณอาจจะสงสัยว่าโค้ชแต่ว่าข้อเมื่อกี้ประธานอ่ะมันเขียนว่าอะไรอ่าใครตามตามทัน เราจะใช้ einkaufen ตัวไหนล่ะ เพราะตรงนี้มันมีใช่ไหมมันมี ich ฉันมันมี du เธออย่างเงี้ย มี er sie es รู้มี wir มี ihr แล้วถ้าคนเริ่มเรียนก็จะงงว่าอ้าวแล้วมันสองคนเมื่อกี้มันไม่มี ich du มันใช้ยังไงอ่ะเราก็กลับมาดูหน่อยว่าใช้ยังไง คุณเห็นโจทย์ไหมอันนา und โฟเรียนอันนาและโฟเรียนก็คือสองคนถูกไหมอันนาและโฟเรียนเราแทนด้วยตัวไหนดีล่ะ เราแทนด้วย Pronomen ตัวไหนดี แทนด้วยตัวไหนดีใครได้ แทนด้วย C เล็กเนี่ยค่ะ C แถวสุดท้ายนะคะ C แถวสุดท้ายนะคะ C แถวสุดท้ายแต่ว่าตัวหน้านะคะ ที่แปลว่าพวกเขานะคะ อ่า เป็น C เป็น C ที่แปลว่าพวกเขาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะ ตัวแถวล่างสุดนะ ตัวแรกนะ พวกเขานะ C แถว C แถวที่สองน่ะ ที่ C บรรทัดที่สามตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นมันจะแปลว่าหล่อนผู้หญิงคนเดียวนะคะ แต่ C แถวสุดท้ายเนี่ยแปลว่าตัวตัวแรกเนี่ยแปลว่าพวกเขานะคะ ก็จะใช้เป็น kaufen ein เห็นไหม เป็น kaufen ein เห็นไหมอ่า ทันป่ะ ทันป่ะ เสร็จแล้วเรากลับมาเลย มันก็จะเป็นอะไร was เห็นไหมเพราะเรารู้แล้วนี่ว่าอันนากับโฟเรนคือ C C เล็กที่แบบ C สามตรงนั้นก็เป็น was เราก็ใช้เป็น kaufen จำได้ไหมคะ เห็นไหมโค้ชกลับให้ดูอีกทีนึง เออเดี๋ยวนะผิด นี่เห็นไหม C kaufen ein ตัวล่างสุดเห็นไหมตรงแต่ตรงบนคำว่า Facebook Fanpage เห็นไหมอ่า เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณจะได้เป็น was kaufen Anna und Florian für die Party ein อ่าแค่นั้นเอง สบายเลย ถูกไหมคะ ต่อไป ต่อไปจบแล้วนะคะ อะไรที่อันนากับโฟเรียนซื้อไปสำหรับงานปาร์ตี้ ต่อไปข้อที่ สี่ โจทย์คือ der Film ก็คือภาพยนตร์นะคะ แล้วก็ anfangen แปลว่าเริ่มต้นนะคะ um zwanzig Uhr dreißig Minuten หรือว่าแบบ halb neun นะคะ ก็คือเหมือนสองทุ่มครึ่ง ภาษาไทยง่ายๆสองทุ่มครึ่ง ภาพยนตร์มันจะเริ่มตอนสองทุ่มครึ่ง ทีนี้คุณก็ต้องเห็นคำว่า anfangen ก็ต้องเอามาผัน ถูกไหม anfangen ต้องมาผัน เรามาดูการผัน anfangen ก่อน อ่า มาดูการผัน anfangen ก่อนนะ ค่อยๆไปนะ anfangen เห็นไหมคะ ich fange an du fängst an er sie fängt an wir fangen mit เออต้องเป็น an นะคะขออนุขออนุญาตแก้นิดนึงทุกคนโค้ชพิมพ์ตกแต่ตรงนี้ต้องเป็น an นะคะเดี๋ยวโค้ชเดี๋ยวโค้ชแก้แก้กลางอากาศเลยนะคะอ่าเดี๋ยวนะ ระหว่างที่โค้ชแก้ตรงนี้นะโค้ชจะ กลับไปดูตรงนี้ก่อนนะคะให้ทุกคนดูนี่ก่อนโค้ช พิมพ์อันนี้ไปหน่อยนะคะ อ่าละค่ะดูตรงนี้ก่อนนะคะ ขอแก้นิดนึงนะคะเมื่อกี้นะคะ จริงๆแก้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าน่าจะพลาดตอนเซฟนะคะ อ่ะเฉลยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อตอนนี้ยังมีคน กำลังดูโค้ชอยู่สี่คนนะคะเยี่ยมมากเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังดูอยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวโค้ชขอแก้ตรง แก้เป็น an นิดนึงนะคะเมื่อกี้โค้ชพิมพ์เป็น mit ในในสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ มันก็เลยติดมานะคะตรงสไลด์ก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างที่รอโค้ชนะคะ โค้ชก็จะเปิดข้อมูลให้ประชาสัมพันธ์ตัวเองเพจตัวเองต่อไปก่อนนะคะอ่าแบบนี้นะคะ ทุกคนถ้ามีใครที่สนใจนะคะตอนนี้นะคะ ที่จะเรียนภาษาเยอรมันนะคะแล้วก็คอร์สภาษาเยอรมันระดับ อาร์ ไอ นะคะ อ่ามีคอร์สภาษาเยอรมันระดับ อาร์ ไอ นะคะราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะแล้วก็คอร์สภาษาเยอรมันระดับ อ่า ระดับ อาร์ วาย นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะก็สามารถทักมาสอบถามตรงข้อมูลตรงนี้ได้นะคะแล้วหรือว่า คอร์สสอนพูดเยอรมันแบบคนเยอรมันนะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบ อ่ากำลังจะไปเยี่ยมเยียนแฟนสักสองเดือนเดือนนึงอย่างนี้นะคะหรือว่าเป็นบทสนทนาสำเร็จนะคะในสามสิบสถานการณ์นะคะราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาททักมาสามารถที่จะทักมาสอบถามได้นะแล้วก็มีตัวอย่างนะคะมีตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะว่า ว่ายังไงนะคะอ่า ก็ตามนั้นเลยนะคะถ้าคุณสะดวกที่จะเป็น ไลน์ แอดนะคะ ถ้าคุณสะดวกที่จะเป็น ไลน์ แอด ก็ ก็ ไลน์ แอดก็ได้ค่ะ แอท สองสามหก เอ็กซ์ เอส โอ แซด อาร์ นะคะหรือว่าถ้าสะดวกที่จะเป็น ในส่วนของ Facebook Fanpage เลยนะคะก็ สามารถที่จะทักเข้ามาได้เลยนะคะ มีใครในที่นี้เล่น TikTok ไหมคะโค้ชมี TikTok ด้วยนะคะ TikTok ก็คือ coachrapat นะคะพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะหรือว่า YouTube Channel ก็ coachrapat นะคะถ้าดูในช่องทางไหนนะคะสะดวกช่องทางไหนก็ สามารถที่จะดูได้เลยนะคะโค้ชพยายามจะทำให้เยอะๆนะคะกลับมาทำให้เยอะๆนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวนะทุกคน กำลังจะเสกเวทมนต์ แล้วนะเมื่อกี้ที่พิมพ์ตกไป <laughs> พิมพ์เร็วไปนิดนึง เดี๋ยวนะคะอ่ะเรียบร้อยนะคะ กลับมาดูก่อนนะคะขึ้นหรือยัง เอาละโค้ชปิดตรงนี้ก่อนนะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ ทุกคนคะขออีกทีนึงนะคะกับคำว่า anfangen นะคะ ตามนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ ich du นะคะ er sie es แล้วก็ wir ihr แล้วก็ sie sie นะคะ เมื่อกี้ข้างหลังเนี่ยโค้ชไปพิมพ์เป็น mit ใช่ไหมเพราะว่ามันติดมาจากสไลด์ก่อนหน้า แต่ตรงนี้แก้แล้วนะคะ ข้างหลังถ้าใครที่เพิ่งเคยเห็นกริยาสีตัวนี้จดจดแล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ขออภัย เอาล่ะ ทีนี้คำถามคือทุกคนรู้ได้ไงว่าตรงนี้ใช้อะไร ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็น der Film คุณก็ต้องรู้ว่า der เนี่ย เวลามันแทน Pronomen จะเท่ากับอะไรคะ er ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะมาดูช่องนี้นะคะ เห็นไหม ช่อง er sie es นะคะ เห็นไหมคะ er sie es เห็นไหม เพราะ der Film ก็เท่ากับ er ก็เลยใช้เป็น fängt an นะคะ ทุกคนเสียงหายไปแล้ว der Film ก็เท่ากับ er ใช่ไหมคะ ก็เลยเป็น fängt an ถูกไหม ทีนี้ตรงนี้ก็มันก็เลยจะกลายเป็น der Film ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ fängt um zwanzig Uhr dreißig นะคะ an อย่างนี้นั่นเองนะคะ เอาล่ะ ทั้งหมดประมาณนี้นะคะ ขออภัยที่ทั้งไอแล้วก็เมื่อกี้พิมพ์ตกด้วยนะคะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์กันนะคะ ก็อย่าลืมไปฝึกนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ ภาษาเยอรมันนะคะ ก็หวังว่าถ้าคราวหน้าก็คงได้เจอกันอีกนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณทำเรื่องนี้ได้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องง่ายนะคะ เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ในไลฟ์ภาษาเยอรมันครั้งต่อไปกับ coachrapat นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ